สวัสดีคุณผู้ชมทุกทุกท่านด้วยนะครับผมก็อยู่ในเกม Conqueror's Blade นะครับนี่ก็นี่เปิดฤดูกาล Irish อย่างเป็นทางการนะครับผมก็ นะครับเปิดฤดูกาลเรียบร้อยแล้ววันนี้วันที่สิบเจ็ดนะครับ ก็คลิปผมก็เดี๋ยวจะลงให้นะ นี่คลิปนี้ไม่ได้มารีวิว unit นะครับผมแล้วก็ไม่ได้มา war clan นะครับแต่จะพานะครับผมมา ดูหน่อยว่าเป็นแบบซีซั่นใหม่อ่ะมันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับเปิดซีซั่นแล้วโอ้โหดูด่าน อ่าโอ้โหมีปืนใหญ่ด้วยแล้วมึงจะยิงยังไงเนี่ยกูถามจริงๆ อ๋อยิงผ่านรูเนี่ยเหรอ โอ้นะครับ โอ้เอ้ยเอ้ยโอ้ย ตกใจด้วย <laughs> ตกใจตกใจ เวลาเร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 าเล่นด่านนี้เวลาเราเล่นด่านนี้เราเราไม่เคยเป็นแบบว่าอีนี่อย่างงี้ไงนึกว่ามันเป็นแบบว่าไม่ให้เราวิ่งอุ้ยแต่ว่ามันให้เราวิ่งนะ ค่อนข้างกว้างค่อนข้างแบบว่ากว้างนะครับ เออกูตกตกใจ อะไรยังไงมันก็เปลี่ยนไปเยอะนะดูดิเนี่ยอย่างขวามืออย่างเงี้ยเมื่อก่อนมันจะเป็นแบบว่า ไม่ใช่แบบนี้เรามาเกิดทวีปขวานะครับ วิ่งวิ่งไหนมาวะทำไมมันหอบขนาดนี้ นะครับโอ้โห คนที่เงียบคนที่เงียบนี่คือคืออะไรวะไปดูดิไปดูดู ไปดูดิโหกระตุกกระตุกกระตุก เอ้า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 พอพอพอเดี๋ยวกูขึ้นกระไดให้แป๊บนึง <laughs> พอมันรีวิวเอ้ยไม่ได้รีวิวพอมัน re season นะครับผมอ่ะไปไหนดีอ่ะไปไปหาเอนี่แล้วกันนะไป พอมัน re season เนี่ยยศทุกอย่างมันจะไอ้นี่ใหม่หมดเลยนะทุกคนเห็นป่ะ เนี่ยมันจะกลายเป็นแบบพื้นหลังเขียวใหม่หมดเลยนะครับผมพอมัน re season ใหม่เนี่ย มันจะทำให้เราเนี่ยไม่สามารถใส่พวกเป็นแบบ rune อะไรพวกนี้ได้ด้วยนะ rune ก็จะไม่มีนะเห็นป่ะมันจะมีอยู่เท่าเท่านี้นะครับ จะมี rune พื้นฐานอ่ะอย่างอย่างอย่างเงี้ยอย่างชุดเกราะอย่างเงี้ย มันก็จะมี rune แบบพื้นฐานเอ้าอะไร โอเกอร์โอ้แค่ทหารนึกว่ามีอะไร ไม่ต้องใส่มาให้กูก็ได้ถ้างั้นนะ <laughs> นะครับ เออมา ด่านมันเปลี่ยนนะทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง ด่านมันมันเปลี่ยนนะครับผมเพราะปกติเนี่ยเราจะไม่ได้อยู่ในด่านแบบนี้ถูกไหมเราจะอยู่ในเมืองอะไรอย่างนี้ธรรมดานี้ด่านมันเปลี่ยนนะครับวายได้ของอะไรวะ อ่าพออัปเดตมันจะได้ของนะครับผม นี่น่าจะเป็นแบบ อี พี ยศก็คือ E E E P ตรงนี้โอ้โหดูดิ อันนี้ด่านใหม่นะทุกคนเดี๋ยวเราจะได้เล่นกันแน่นอนนะครับผมเดี๋ยวเราจะได้เล่นกันแน่นอนนี่ตัวใหม่นะตัวฮิวนะครับผมอันนี้ ตัวปักธงนะเออตัวฮิวตัวฮิวนี่ผมก็ทำคลิปรีวิวไปเรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมไปดูกันนะครับผม นะเดี๋ยวจะมีการรีวิวกันแน่นอนนะครับผมว่าตัวฮิวอ่ะมันเป็นอะไรยังไงบ้างนะอ่ะอันนี้ก็เป็นชุดโอ้โห เนี่ยดูดิเห็นป่ะ เฮียชิชย เท่นะทุกคน ดู ทำเป็นเล่นไปดาบโอ้โห หรูหราโอ้โหดูโล่โล่กลมครับอือหือแม่งเท่มากนะโอเค พอประมาณนะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบว่า อี เอ็กซ์ พี เวลาเรา E เนี่ยเวลาเราเป็นแบบว่ามากดไอ้กดเป็นแบบ E ธงตะเกียะมันก็จะเพิ่มตรงนี้แล้วมันก็จะได้ของฟรีไอ้ตรงนี้คือจะต้องเป็นการเติมตังค์นะทุกคน เติมเงินนะครับผมมาม้ามอต้าโอ้โห ซีซั่นอัศวินฮะซีซั่นนี้โอ้โหดู ดูม้าดิ โอ้ยเท่เกินนะครับ มี skin กล่องอาวุธนะครับผมนี่กล่องอาวุธโอ้โห กูต้องเล่นถึงถึงไหนเนี่ยถึงถึงถึงจะได้นะฮะ นานอยู่นะ เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยเท่กว่าไอ้ตะกี้อีก ชอบหมวกมากอะ หมวกไม่มีปีกนกเลย <laughs> มีเทวดาเลยเท่มากเท่เท่เท่ ถุงมือก็เท่นะทุกคน เชี่ยเท่ว่ะ <laughs> แต่ต้องเติมตังค์ซื้อนะครับ เออใครรวยใครมีกำลังทรัพย์ก็เติมตังค์ได้นะครับผมมา อ่ามาดูกันที่รีวิว unit ครับผมนี่เห็นป่ะ unit จะมีตัว heal นะครับผมตัวนี้จะมีอยู่หกตัวนะข้อมูลเบื้องต้นจะมีอยู่หกตัวนะครับผม ข้อมูลเบื้องเบื้องต้นจะมีอยู่หกตัวไม่ไม่สามารถเป็นแบบว่าเนี่ยอันนี้คือ heal ก็ใช้ระเบิดควันได้นะครับผมระเบิดควันเนี่ยรู้สึกจะใช้ได้ไม่เยอะนะ มีการใช้อาวุธระยะประชิดได้ก็จะเป็นมีดปอกมะม่วงที่ผมเคยรีวิวไปนะครับผมอ่า อ่าตัวนี้ก็จะเป็นตัวปักธงนะครับเนี่ยเห็นป่ะมันจะมีตัวเป็นแบบดาบโล่แล้วก็ตัวขวานโล่นะครับ อ่าอันนี้ก็เดี๋ยวรอเขาเปิดซีซั่นก่อนอีกสิบวันนะครับผมไม่ได้เปิดซีซั่นเปิดให้ทำภารกิจนะ ครับ
Nous sommes les lames tranchantes de
อันนี้ก็จะเป็นม้าคล้ายๆม้ามอต้าเหมือนกันนะทุกคน นะครับ เออตัวนี้ก็ต้องรออีกหนึ่งเดือน <laughs> ยาวไปยาวไปนะครับผมหนึ่งเดือนในการทำภารกิจเนาะเอออันนี้ก็ rune เบื้องต้นเนี่ยเพิ่ม damage อุ้ยเพิ่ม damage เยอะนะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าม้าตัวอื่นๆเนี่ยจะใช้ได้ไหมพวกม้ามอต้าเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นอัศวินเหมือนกันนะ นะครับม้ามอต้าเนี่ยมันก็ถือเป็นม้าอัศวินเหมือนกันแต่ไม่รู้อันนี้ได้ได้หรือเปล่านะ เออนะ เนี่ย อี เอ็กซ์ พี อันนี้ rune เพิ่มความไวเพิ่มความความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับเดี๋ยวมารีวิวให้กันแน่นอนนะ โอเค มาดูที่ไหนต่อดีมาดูที่ห้องนี่เลยนะครับผมห้องลับแห่งคานนะครับผมมาผมมีแต้มอีนี่เหลืออยู่ นะดูโล่โหเท่มากเลยทุกคนดูดิ นะครับอันนี้เป็นหอกใช่ไหม หอกเฮ้ย ชิชาเฮ้ยโอ้โหดูดูตรงท้าย โอ้โห เท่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 นะครับ อันนี้เป็นดาบโนจินะครับ เฮีย หรูหราเนี่ยหรูหราทุกคน มันดูแบบโอ้โหโคตรเท่อะ ดาบแบบ ดาบโนจิปกติมันจะเป็นคล้ายๆแบบดาบซามูไรใช่ไหมไอตัวตรงเนี้ยมันจะไม่ค่อยเป็นแบบว่า เป็นแบบว่า เบี่ยงออกมาแต่อันนี้คือมันเบี่ยงออกมานิดนึงอะนึกออกปะปกติมันต้องไม่แบบเรียบๆเออนะครับ อันนี้ทวนนะครับโอ้โห มีขนด้วย <laughs> เออ ตรงนี้ก็ยังเป็นไม้นะครับ อันนี้ง้าว ง้าวนี่ก็คล้ายๆกับซีซั่นเอแรกๆนะมันมีอยู่ซีซั่นหนึ่งที่ใบมีดอะ ใบมีดตรงเนี้ยคล้ายๆกับเอซีซั่นแรกๆผมก็ เขาเรียกใบใบมีดใช่ไหมใบดาบอะประมาณเนี้ยมันจะคล้ายๆกับซีซั่นแรกมันจะมีอยู่ซีซั่นหนึ่งที่เขาทำออกมาประมาณนี้นะครับ โอ้ยมันอยู่นิ่งๆหน่อยสิ นะครับนี่อันนี้เป็นดาบโล่อังกฤษหรือโล่ฝรั่งนะครับ โล่มันดีไซน์แปลกๆเนาะ เออแต่ดาบเท่นะทุกคนดาบดาบเท่นะครับเนี่ย อันนี้เป็นขวานนะครับ อืม โอ้โห มันดูหรูหรานะซีซั่นนี้มันดูแบบหรูหรา modern modern ดีนะครับอันนี้เป็นปืนนะครับ เชี่ย ใช่โอ้โหเท่ว่ะ สีมันแบบ โอ้โหแบบออกแนวแบบ modern อะสมัยใหม่อะยุโรปอะนะครับอันนี้ธนูยาวเอ้ยธนูธนูยาวป่าวะเออยาวธนูยาวนะครับ โอ้โหดูอย่างนี้ดูอย่างนี้ของจริงมันน่าจะหนักนะเนี่ยทุกคน นะครับมีหน้าคนอยู่ตรงนี้ด้วยนะ เนี่ยหน้าคนโอ้โหดู นะ โอ้ ธนูสี สีฟ้ากล่องใส่โอ้โห อันนี้ธนูสั้นนะครับ ก็ไม่ต่างกันมากนะทุกคนธนูสั้นธนูยาวเนี่ยเท่าเท่าเท่าที่ผมดูเนี่ย นะครับอืมอันนี้มีดคู่ นะครับ มีดคู่ใบมีดมันบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวนะเออ เออ นะครับดูดิ บิดบิดเบี้ยวเบี้ยวนะครับอันนี้เป็นค้อน เนี่ย ค้อนโอ้โห ไอ้นี่เป็นวัวหรืออะไร <laughs> ตรงเนี้ยหรือปีกนกวะสักอย่างนะครับตรงนี้ เออ ประเทศอีกแบบตรงนะ เฮ้ย มีใส่วิกผมด้วยทุกคน มีใส่วิกผมด้วยว่ะเออนะครับผมมันออกแนวเป็นแบบว่า เขาเรียกเรียกว่าไงว่าอิตาลีป่ะเป็นแบบว่าพวกเป็นแบบว่าชนเผ่าสมัยก่อนเนี่ยที่ไอ้ตรงหัวเนี่ยมันจะเป็นเหมือนใบไม้อะเราเห็นเคยเห็นในภาพยนตร์ในละครอะไรอย่างเงี้ยผมเรียกเรียกไม่ถูกอะนะครับ อ่าอันนี้เป็น skin ม้านะครับผมมอมอต้านะโอ้ แม่ง skin ม้ามอต้าชัดๆเลยนี่อันนี้ม้าโอ้โห เท่นะเท่นะแต่รู้สึกมันจะไม่ค่อยเข้ากันสักเท่าไหร่ไอ้เหลืองๆเนี่ยผมว่าเหลืองๆมันไม่ค่อยเข้านะ เออ นี่เป็นโล่ซีซั่นไหนไม่รู้อะแต่โล่โล่นี่คือโล่ยักษ์หรือโล่สิงเลยอะถ้าเกิดดูดีๆอะมันสิงเป็นยักษ์เลยนะครับเนี่ย เนี่ยเห็นป่ะเป็นหน้านะครับเป็นหน้า ผมเรียกชื่อใส่ไม่ถูกอันนี้ก็คือเป็นซีซั่นเก่าๆนะ อ่า อ่าเนี่ยดาบดาบโนจิส่วนมากมันจะเรียบๆอย่างเงี้ยทุกคนเห็นปะ มันจะเรียบๆอย่างเงี้ย นะครับ โอ้โห กูนึกถึงเตียวหุยอ่ะ <laughs> เนี่ยครับผม เออ ทวนทวนอสรพิษทวนลิ้นอสรพิษนะครับผมมันจะเป็นอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าทวนลิ้นอสรพิษ นะครับ เออ อ่า เออนี่ก็เท่นะ มีผูกผ้าแดงๆด้วยอันนี้สะพายได้ไหมมีเชือกแดงๆนะ เออนะครับอันนี้ก็เป็นชุด อันนี้คือพวกชุดเก่าๆแหละนะครับชุดเก่าๆนะ เออ อ่าอันนี้ก็จะเป็น skin ม้า นะครับผม skin ม้าอันนี้ก็ของประมาณนี้ ไม่มีอะไรมากเดี๋ยวเรามาดูกันตรงนี้ต่อ สวัสดีแมงหวู อ่าลาก่อนไปไหนแล้วนะ นะครับนี่อันนี้เรามากันที่ร้านชื่อเสียงนะครับผมก็คือจะใช้แต้มนะ ใช้แต้มถ้าเกิดเสียงเข้าอะไรไงขออภัยด้วยนะใช้แต้มตรงนี้กด เอฟ ห้า แต้มแต้มตรงนี้ครับ เนี่ย เราเอาของมามาแลกทุกคนมันก็จะได้แต้มนะเดี๋ยวผมเอาของมาแลกโชว์ ไม่รู้ว่าไอ้นกส้มเนี่ยมันแลกได้เปล่ากดไปที่ F นะครับผมมอบทรัพยากรให้นะครับผมโอเคนกแลกไม่ได้โอเค เนี่ย นะครับมันจะได้ของปึบ
Warlord, you have done a remarkable deed.
อย่างเงี้ย พอส่ง quest ไอ้นี่ไปได้เรื่อยๆเราก็จะได้ของซึ่งผมเคยบอกไปแล้วใน อี พี ต้นๆก็ไปหา ดูกันย้อนหลังแล้วกันนะว่ามันแลกแล้วมันได้อะไรไงบ้างผมจะไม่พูดเยอะนะครับ พอเราได้แต้มไอ้ตรงนี้มาเยอะแล้วก็มาแลกไอ้ตรงนี้เอานะแลกม้าก็ได้นะครับแลกเกาะอะไรยังไงก็ได้แลก อี เอ็กซ์ พี ก็ได้หรือว่าแลกท่าก็ได้ ท่าอีโมจิอะไรเงี้ยก็ได้ นะครับซึ่งท่ากูก็มีแล้วล่ะนะแต่ที่ผมต้องการหลักๆคือ rune เนี่ยแหละที่กูต้องการคืออันนี้แหละ rune นะครับผมกับอันนี้นะครับผมบันทึกสงครามก็คือไอ้ rune นั่นแหละอ่ะนะสุ่ม rune นะครับผม มาดูชุดหน่อยว่าได้ชุดอะไร ว้าว เฮ้ยชุดนี้แหละกูอยากได้กูต้องได้ครับผมชุดเท่มากมีอะไรเนี่ย ฮะทำไม กินข้าวยังกินข้าวกินข้าว กินข้าวกินข้าว <laughs> เหี้ยอะไรเนี่ย นะครับอันอันนี้ก็จะเป็นสุ่ม นะสุ่มพวกอาวงอาวุธตีอาวุธสีม่วงนะครับผม เอา รับของก่อน อ่ารับของเสร็จ นะครับ ไม่ต้องแปลกใจนะทุกคนพอมันรีซีซั่นใหม่อ่ะคือมันจะเริ่มใหม่หมดเลยแต่เพียงแค่ว่าเลเวลของเราอ่ะมันจะเหมือนเดิมนะตรงเนี้ยเลเวลตรงเนี้ยมันจะเหมือนเดิมแต่ว่าเลเวลตรงเนี้ยมันจะกลับเป็นเลเวลหนึ่งใหม่นะครับไม่ต้องไปแปลกใจนะครับเป็นหมดทุกคน นะครับเนี่ยตรงเนี้ยก็จะรีอะไรยังไงใหม่หมดเลยสถิติอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันจะรีใหม่หมดเลย นะครับ แล้วก็เอ่อ ขอกดก่อน กดให้มันเห็นเลยกดที่ผมกดไปตะกี้มันจะไปเพิ่มแต้มตรงนี้นะทุกคนเนี่ยแต้มเนี้ยมันจะเพิ่มเห็นไหม อ่าเป็นสองแล้วนะครับก็จะประมาณนี้ อ่า ตะกี้เราได้ของฟรีเราต้องกด G ตอนนี้มันจะมีกด G เพื่อเป็นแบบเปิดสุ่มไม่รู้สุ่มอะไรล่ะมาลุ้นกัน เจแฟชั่นแบบเปิดมาเป็นอะไรครับเปิดออกมาสีฟ้าหอกครับไอสัตว์เอ้ยกูมีเล้ว <laughs> นะครับมีเรียบร้อยถ้าเกิดมันมีแล้วมันก็จะกลายมาเป็นชิ้นส่วนไออย่างเงี้ยไปแล้วให้เราเนี่ยไปเป็นแบบว่าเออเขาเรียกว่าไงนะเขาก็จะให้เราเนี่ยไปทำการเป็นแบบว่าย่อยนะครับผมคืออันนี้เขาย่อยให้เรียบร้อยแล้วล่ะนะ อืม ที่มันมีการเปลี่ยนแปลงอีกอย่างหนึ่งก็คือ unit ครับผม unit เนี่ยเราจะไม่สามารถใช้ unit พื้นหลังม่วงหรือพื้นหลัง
Let's let the dog see the rabbit, eh?
ทองได้นะทุกคนเห็นไหม เนี่ย ฤดูการแข่งขันถูกผนึกอยู่มันเปลี่ยนแปลงหมดเลยนะทั้งโปรไฟล์อะไรไงต่างๆคือเหมือนกับว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เหมือนกันนะทุกคนเนี่ย ภาพ background พื้นหลังมันไม่ใช่แบบนี้แต่นี่คือมันเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ในพอเปิดฤดูกาลใหม่ๆอ่ะเราจะไม่สามารถใช้ unit ทองหรือ unit ม่วงได้นะก็รู้กันอยู่ก็ใช้ได้แค่ unit สามประเภทก็คือ unit พื้นหลังเทานะครับ ผมพื้นหลังเทาอย่างนี้
Ich habe ein Spiel leisten.
นะครับผมพื้นหลังเขียวนะครับ
Io
แล้วก็พื้นหลังฟ้า
Chi viene a portare la morte?
เล่นได้เพียงเท่านี้นะครับผม ต่อให้จะเป็นตัวเป็นแบบว่าในภารกิจนะในในภารกิจซีซั่นฤดูกาลอย่างเงี้ยก็ตามก็ไม่สามารถใช้ได้ไม่สามารถเล่นได้นะครับ นะครับไม่สามารถเล่นได้นะ ต้องรอให้มันเป็นแบบว่า เอ่อถ้าเกิดอย่างตัวสีม่วงก็ต้องรอประมาณสิบวัน ใช่ไหมเออตัวตัวตัวสีม่วงเนี่ยก็ต้องรอประมาณสิบวัน นี่วะ ตัวม่วงอ่ะม่วงเงี้ยก็ต้องรอประมาณสิบวันโดยประมาณนะ พื้นหลังทองนี่ก็หนึ่งเดือนรอไป
Άσε τη φωτιά να καταβροχθήσει το κακό.
นะครับผม แน่นอนว่าตัวประเภทอย่างนี้เหมือนกันสนามรบอย่างเงี้ย เนี่ยเห็นป่ะมันถูกปิดหมดเลยไม่สามารถใช้การได้นะครับผม เนี่ยถูกล็อกกุญแจ <laughs> เขาก็จะบอกเลยว่าเนี่ย อีกเปิดอีกทีคือวันที่ยี่สิบแปดเดือนสามนะวันนี้วันที่เท่าไหร่ อ่าวันนี้วันที่สิบเจ็ดนะครับผมก็รอไปอีกประมาณสิบวันได้นะครับ อ่าอันนี้เปิดวันที่สิบแปดเดือนสี่นะครับผมอ่าก็รอไปอีกยาวๆไปนะครับผมกว่ากว่าเราจะเล่นได้เนาะ อันนี้ต่อให้เราปลดล็อกมาแล้วก็ตามมันก็เล่นเล่นไม่ได้นะทุกคน
Σημαδέψτε!
มันก็ถูกใส่กุญแจนะครับ
Ρίξτε!
โอเคก็จะประมาณนี้นะครับผมเท่าที่สังเกตนี่ก็มันมีการอัปเดตอะไรยังไงมาใหม่เยอะเหมือนกันนะ เออ ดูคงดู quest อันนี้ก็จะเป็น quest รับไป อืมอืม อืม นะครับอืม อืมส่ง quest ไป ไอ้ตรงเครื่องหมายตกใจอ่ะบางครั้งอ่ะอยากให้ทุกคนเนี่ยไป พูดคุยไปทำอะไรอย่างงี้สักนิดนึงเพราะบางทีอ่ะเราจะได้รับภารกิจได้รับ quest หรืออะไรเงี้ยซึ่งมันมีผลดีนะบางอันเนี่ยมันสามารถได้เป็นแบบว่าเออ เขาเรียกเรียกไงวะก็คือเหมือนว่าได้รับ quest พิเศษอะไรอย่างเงี้ยอ่ะค่าทหารสามร้อยนายอะไรเงี้ยปลิดชีพอะไรเงี้ยซึ่งมันง่ายทุกคนมันมันไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับ เนี่ยชนะสิบครั้งอย่างเงี้ย อืมมีอะไรอีกนี่อะไร ไม่รู้รับไปก่อนนะเดี๋ยวค่อยไปหาทำเอา นะครับเนี่ย มาตรงนี้ต่อเจ้าหน้าที่ค่ายทหารมีอะไรเนี่ย เออแต่มันมันง่ายมันง่ายดีนะ นะครับโอ้โหรูปกิวรูปกิวกูอยู่ไหน อ่านี่ อันนี้ในโหมดของหน้ากิวก็จะเป็นแบบนี้นะนี่ นะครับ พันธมิตรยังไม่มีนะ มีเป็นแบบว่าท้าดวลกิวมีอะไรอย่างนี้เออง่ายขึ้นง่ายขึ้นนะครับ นะ ง่ายขึ้นง่ายขึ้น อ่าอันนี้เป็นภารกิจนอกไม่เป็นไรเราไม่ต้องทำ อืม เป็นภารกิจข้างนอกเราไม่จำเป็นต้องทำเราไม่ต้อง ไปส่งไอ้นี่หรอกนะครับไอ้หัวเนี้ยคือเกลินเจเน็ตอันนี้คือทหารนะทุกคนนาบุช คาไล เกลินทำไมชื่อมันซ้ำกันวะ นักกวีท่องเที่ยวแสนเพลินมีด้วยเหรอวะไม่เคยเห็นนะครับ มาส่ง quest เนี่ยง่ายๆนะครับผม ได้แล้วเอาเดี๋ยวไม่เอาไม่ทำทำดีวะชนะห้าชนะ ห้าครั้งไม่เอาขี้เกียจ เราทิ้งไปไม่เอา เราเอาเฉพาะ quest ที่มันได้ของ พวกนี้ทำแล้วมันได้ของนะทุกคนเนี่ยได้หนังสืออะไรเงี้ยเนี่ยอย่างบางอันมันจะได้เนี่ยพวก item อย่างเงี้ยพอเปิดมามันก็จะสุ่มได้ของพวกนี้ เนี่ยครับ ก็คุ้มอยู่เหมือนกันเดี๋ยวพาไปดูนอกเมืองหน่อยดีกว่านะ เดี๋ยวพาไปดูนอกเมืองหน่อย ออคัน นะครับ ออคัน ถ้าเกิดคันมากๆก็ซื้อซีมามาทา <laughs> หรือไม่ก็ไปอาบน้ำนะครับผมช่วงนี้อากาศร้อนด้วยนะก็ไปอาบน้ำได้อ่ะ แล้วกูต้องออกทางไหนทางนี้มั้งคนดูแลม้าอ่ะแล้วกูต้องออกทางไหนกูออกไม่ได้เหรอ กูอยากออกนอกเมืองอ่ะต้องไปทางไหน นะ โอ้ยจะวิ่งไกลเนาะ ด่านแม่งกว้างมากนะครับ อ่ะ ออกข้างนอกนะครับเดี๋ยวพาออกออกไปข้างนอกกัน ไม่เอาเกะกะหนัก เดี๋ยวพาออกไปข้างนอกกันแล้วเดี๋ยวมารอดูกันดีว่าข้างนอกเป็นยังไงมั่ง แต่ก็น่าจะเหมือนเดิมแหละเนาะ อืมแต่แค่อยากรู้ว่าข้างนอกเนี่ยมันแบบ หิมะมันจะตกไหมอะไรมันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงอะไรไหมโอเคฝนตก หิมะไม่ตกครับแต่ฝนตกนะครับ เออนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับผมอยู่ทวีปขวาบนนะครับผมตอนนี้คนก็อยู่ทวีปขวาเนี่ยกันเต็มแหละเพราะว่าด่านมันปิดนะครับเนี่ยด่านมันปิดด่านมันจะเปิดก็คืออีกสามสิบเอ็ดวันเนี่ยครับผม ในช่วงนี้ก็น่าจะมีการ war clan เหมือนกันไม่ก็ไม่รับปากนะว่ามันจะมีการ war clan ไหมนะครับถ้ามีก็อัดให้ดูแน่นอนนะครับผมแล้วกูต้องเข้าทางด้านไหนแล้วเมืองกูต้องอยู่เมืองไหนเนี่ย เมืองกูอ้อเมืองเมืองอันนี้เนาะไปเข้าเข้าเข้า ตรงนี้ตอนนี้ข้างนอกนี่คือคนเร่งเก็บทรัพยากรทำภารกิจกันใหญ่ครับในช่วงเปิดฤดูกาลใหม่ๆมันมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ จะวิ่งเก็บทรัพยากรกันนะครับ หยุดเก็บเกี่ยว <laughs> ทำไมหยุดเก็บเกี่ยวล่ะ ครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะทุกคนก็ ข้อมูลเบื้องต้นนะครับผมที่จริงมันยังมีมันน่าจะยังมีรายละเอียดต่างๆในระบบเกมรวมไปถึงด่านใช่ไหมตอนนี้คือยังมีถึงที่ สิ่งที่ผมยังไม่รีวิวเนี่ยก็คือด่านนะครับผมเนี่ยนะครับผม ด่านแล้วก็เอ่อ unit นะครับผมที่ยังไม่ได้ รีวิว
Notre mission est de secourir.
เนี่ยครับผมแต่ข้อมูลเบื้องต้นเราก็รู้แล้วแหละว่าเขามีทั้งหมดหกคนนะครับเนี่ย นะครับหกคนมีสองกองมีสามารถฮิลได้ก็สามารถใช้ระเบิดควันได้นะครับผม อ่าข้อมูลเบื้องต้น เบื้องต้นก็จะประมาณนี้นะตัวนี้ก็จะมีอยู่ทั้งหมดยี่สิบห้าตัวมีสามอันนะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นปักธงใช่ไหมที่ผมบอกปักธงนะครับมีขบวนทัพอยู่สามขบวนนะครับผมมีอันนี้คืออะไร นะเรียนรู้ข้อมูลเบื้องเบื้องต้นเลยขณะที่กองทหารอยู่ในรูปแบบกระจายขณะปล่อยพลังจะได้รับแต้มป้องกันหนึ่งร้อยแต้มนะครับผม damage ทุก ประเภทจะเพิ่มขึ้น นะครับผมเพิ่มขึ้นต่อเนื่องสิบวินาทีนะครับผมก็คือเวลาที่อยู่ในเขตธงแล้วเราใช้อันอันนี้มันจะเพิ่มขึ้นใช่ไหม อ่านะครับผมเพิ่มค่าโจมตีเพิ่มค่าป้องกันนะครับผม skill นี้จะเปลี่ยนผลได้รับค่าป้องกันสามร้อยแต้มนะครับผมหากบุก skill นี้จะป้องกันห้าร้อยแต้มโอ้โห นะครับแต่ข้อเสียของตัวนี้ก็อย่างที่ผมบอกถ้าเกิดตัวธงตายอ่ะตัวที่ถือธงตายก็คือ game over นะทุกคน จบนะครับผมอันนี้คือจะเป็น เราที่สามารถถือธงได้มั้ง นะครับ ถือธงได้นะอ่ะอันนี้เป็นทหารม้า ลืมรีวิวไปอันนี้มีหมดสิบสี่ตัวนะครับผม มีพุ่งชนนี่อะไรเนี่ยทหารม้าใช้ข้อดีของกระบวนทัพทหารม้าทำการบุกโจมตีระยะประชิดเป้าหมาย โจมตีเป้าหมายในระยะประชิดใช้ปืนยิงศัตรูกระเด็นใช้ปืนได้ด้วยเหรอ งงนะครับใช้ปืนได้ด้วยนะครับผมมีอยู่สองขบวนทัพนะ เออนะครับ ก็ลุงไม่ลุงก็ต้องรอดูกันอีกทีเนาะ นะครับ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันที่จริงอ่ะ ก็อย่างที่ผมบอกไปข้างต้นว่าอาจจะมีระบบในเกมที่มันมีการพัฒนามีการเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างนี้ด้วยซึ่งผมยังไม่ได้รีวิวเพราะว่ายังไม่ได้เป็นแบบว่ามีโอกาสได้เล่นด่านใหม่เลยนะครับผมถ้าเกิดมีโอกาสได้เล่นด่านใหม่ก็อาจจะรีวิวมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเนาะ เบื้องต้นก็ประมาณนี้นะครับผมประมาณนี้เบื้องต้นนะนี่คลิปนี้ผมก็ อัปเดตปุ๊บพออัปเดตคือเซิร์ฟเวอร์มันเปิดเสร็จปุ๊บเนี่ยผมก็กดคลิกเข้ามาเป็นแบบว่ารีวิวให้ท่านผู้ชมทุกท่านเนี่ยได้ดูกันเลยนะครับผมก็จะประมาณนี้บางคนอาจจะเป็นแบบว่าอยู่ในขั้นตอนการอัปเดตหรือว่ายังไม่ได้ดูยังไม่ว่างอะไรนี้ผมก็มาอัปเดตให้ดูก่อนคร่าวๆนะครับผมเนี่ย ก็จะเป็นชุดใหม่นะครับเนี่ยชุดใหม่ ชุดก็มีอยู่สองสไตล์นะชุดแบบนี้แล้วก็จะมีอีกชุดสไตล์หนึ่ง นะครับ มีม้าใหม่มี skin อาวุธอะไรมาใหม่แต่ชุดสไตล์ก็จะเป็นชุดอย่างนี้นะครับ อ่า ก็แล้วแต่ความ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 ชอบของคนเลยนะ อ่าแล้วก็อาวงอาวุธก็รีวิวไปเรียบร้อยแล้วเนาะก็อย่าลืมไปอันนี้ได้แต่สิ่งที่ผมแปลกใจคือไอ้อันเนี้ย มีเฉยนะครับมีเฉย นะครับเออนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมก็ รอลุ้นรอติดตามรับชมกันต่อไปด้วยแล้วกันนะว่าในอนาคตมันจะเป็นยังไงเนาะในคลิป War Clan ในอนาคตผมจะ War Clan ทวีปไหนจะไปอยู่กิลไหนจะไปช่วยเขา war อะไรยังไงหรือเปล่าหรือว่าจะอยู่รถต่อรอลุ้นรอติดตามกันด้วยนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยแล้วกันเนาะ ถ้าเกิดอยากรู้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับผมผมอ่านทุกคอมเมนต์อยู่แล้วล่ะแล้วเดี๋ยวก็จะมาตอบมาหาข้อมูลอะไรเงี้ยมาตอบให้ถ้าเกิดสมมติว่าผมไม่ทราบนะครับผมผมไม่ทราบผมไม่รู้จริงๆว่าอันเนี้ยมันทำอะไรยังไงผมเองผมเองเนี่ยก็จะพยายามไปค้นหาข้อมูลหรือเอ่อถามผู้รู้แล้วก็เอามาเป็นแบบว่าตอบให้นะครับผมอันไหนที่ผมพอมีความรู้มีความเข้าใจมีความสามารถด้านนี้ผมก็จะตอบให้นะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผมเหมือนเดิมครับผม นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมผมจะลงคลิปทุกๆวันพุธนะครับผมวันศุกร์แล้วก็วันอาทิตย์นะครับผมในอนาคตนี้ก็อาจจะมี ลงวันอังคารด้วยไหมอันนี้ก็แล้วแต่ในอนาคตนะ เออเพราะว่าตอนนี้ผมเองก็ทำไว้หลายคลิปเหลือเกินไม่ว่าจะเป็นคลิปทำบุญบ้างล่ะไปตลาดปลาอะไรยังไงบ้างแหละก็เป็นความชอบส่วนบุคคลนะครับ ก็สามารถมาแลกประสบการณ์ก็ได้นะคอมเมนต์โดยที่เป็นแบบว่าบางคนอาจจะเป็นแบบเฮ้ย เอาแค่เกม Conqueror Blade อย่างเดียวอะไรอย่างงี้คือเอาอย่างอื่นด้วยก็ได้เอาปลาเอาหมา เอาแมวเอาเหล่าสัตว์ป่าอะไรอย่างงี้มาด้วยก็ได้เพราะผมผมเองเนี่ยก็เป็นคนที่ชื่นชอบการเลี้ยงสัตว์เหมือนกันนะครับผมโอเค งั้นก็ลาไปก่อนแล้วนะครับผมขอขอบคุณขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกันด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนครับผม See you again ครับผมบ๊ายบายจุ๊บๆ